การออกกำลังกายนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่สำหรับผู้ป่วยโรคหนังแข็งแล้ว การออกกำลังกายมากเกินไปไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยค่ะ วันนี้ต้อยจะนำเคล็ดไม่ลับเกี่ยวกับการออกกำลังกายมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ การออกกำลังกายประเภทการปั่นจักรยาน เดินเร็ว การว่ายน้ำ การวิ่งระยะไกล การเต้นแอโรบิก หรือการออกกำลังกายประเภทอื่นๆที่ทำแล้วเราได้เหงื่อ ใช้ระยะเวลาต่อเนื่อง เราเรียกว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายแบบแอโรบิก หมายถึงการออกกำลังกายเพื่อนำเอาออกซิเจนไปเผาผลาญ โปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรตในร่างกาย การออกกำลังกายแบบแอโรบิกจะต้องใช้ระยะเวลานานในการออกกำลังกาย ซึ่งทำติดต่อกันนานประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ สามารถทำได้สัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้งในคนทั่วไป แต่สำหรับผู้ป่วยโรคหนังแข็งนั้น การออกกำลังกายแบบแอโรบิกดังกล่าว เราไม่ควรทำบ่อยเกินไปค่ะ สำหรับเพื่อนโรคหนังแข็งที่สุขภาพแข็งแรงดีโรคสงบแล้ว สามารถออกกำลังกายแบบแอโรบิกได้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ การทำต่อเนื่องติดต่อกันทุกวันจะส่งผลให้ผู้ป่วยโรคหนังแข็งบางคนมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงตามมาได้ สำหรับเพื่อนโรคหนังแข็งที่ร่างกายยังไม่ค่อยแข็งแรง แนะนำออกกำลังกายเพียงเดินรอบๆบ้าน ไม่ต้องวิ่งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายหักโหม แนะนำเน้นไปเรื่องของการทำกายบริหารเบาๆจะดีกว่าค่ะ การออกกำลังกายประเภทกายบริหารที่เหมาะกับผู้ป่วยโรคหนังแข็งนะคะ ก็คือการบริหารริมฝีปาก บริหารปอด หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆช้าๆนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหมุนข้อต่อต่างๆนะคะ การทำกายบริหารนั้นจำเป็นกับผู้ป่วยโรคหนังแข็งอย่างมาก เพราะว่าสามารถช่วยลดความพิการที่เกิดจากตัวโรคหนังแข็งได้ ลดอาการตึงติดแข็งของข้อต่อต่างๆได้ ถ้าเราหมั่นทำกายบริหารอยู่ทุกวันค่ะ สรุป เคล็ดไม่ลับสำหรับการออกกำลังกายในผู้ป่วยโรคหนังแข็ง ข้อที่หนึ่ง การออกกำลังกายที่ได้เหงื่อหรือแอโรบิก ไม่ควรทำต่อเนื่องทุกวัน ทำบ่อยเกินไปจะทำให้มีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนล้าและกล้ามเนื้ออ่อนแรงตามมาค่ะ ข้อที่สอง การทำกายบริหารควรทำทุกวันเพื่อลดและป้องกันความพิการที่เกิดจากโรคหนังแข็งค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับต้อยสตอรี่ มีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังเสมอ ดิฉันต้อยศรีสมวงศ์ สวัสดีค่ะ